หมอวรงค์เบิกเนตรพิธา ชวนอ่านหนังสือดรอานนท์จะได้รู้สถาบันกษัตริย์ถูกบิดเบือน หลังจากการเปิดตัวหนังสือสถาบันกษัตริย์ความจริงที่ถูกบิดเบือน ซึ่งเขียนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิชญ์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นิด้า ล่าสุดวันนี้ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่า แฮชแท็ก นายพิธา อยากเชิญชวนนายพิธาและสสพรรคก้าวไกลที่มีแนวความคิดจะแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อ่านหนังสือสถาบันกษัตริย์ความจริงที่ถูกบิดเบือน ที่เขียนโดยอาจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิชญ์แล้วคุณจะได้รับรู้ความจริงที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าที่คุณรับรู้นั้นถูกบิดเบือนอะไรบ้าง
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.